สวัสดีครับ ผมสุชาติผู้วิไลนะครับ ที่ปรึกษาการขายโตโยต้ากำแพงเพชรนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำคุณลูกค้าที่สนใจมองหารถเก๋งขนาดเล็กนะครับ คันนี้เลยครับโตโยต้ายาริสเครื่องยนต์ 1,200 ซีซีนะครับ คุณใช้เงินดาวน์เพียง 18,000 บาท 18,000 บาท คุณจะเป็นเจ้าของรถโตโยต้ายาริสคันนี้เลยนะครับ ส่งค่างวดเพียงละ 8,100 บาท 8,100 บาทนะครับ ส่งสบายๆนะครับ ของแถมครบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นล้อแม็กประกันภัยฟิล์มค่าจดทะเบียนเราออกให้คุณลูกค้าทุกรายการเลยครับ โปรดีดีๆอย่างนี้ภายในเดือนสิงหาคมนี้เท่านั้นนะครับ สนใจก็ทักมาได้เลยนะครับ ที่คุณสุชาตินะครับ 093-272-511 นะครับ ได้ทุกเวลานะครับ